สวัสดีครับทุกคนเมื่อกี้คงจะได้ยินเสียงนะครับยังจำกันได้อยู่ไหมพี่คนนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนะชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อไอไม่รู้ครับ
ฮะ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อไอไม่รู้ครับ
อาไบนุอะไรนะครับผมฟังไม่ชัดเลยครับ
ชื่อตามชื่อที่ตั้งเกมเลยนะครับ
มีกะเดี๋ยวนี่มันชื่อผมเนี่ย
ไม่ใช่นะครับมี KAK ครับ
อ๋อมี KAK อ๋ออย่าไปอ่านเต็มใช่ไหม
อะไรนะครับ
<laughs> โอ้โหก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามา รับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าพี่ ลิ้นไม่รัวทำเหมือนกันไม่ได้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าพี่คนนี้หายหน้าหายตาไปนานแล้ว
ไม่รวยขอกินรัวเลยแล้วกัน
<laughs> ให้พี่คนนี้หายหน้าหายตาไปนานกันเลยนะครับผมคลิปนี้ขอมาแก้มือจากครั้งก่อนถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปครั้งก่อนครับสามารถไปดูได้เลยเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ ผมบอกเลยมาครั้งนี้พี่ผมไม่ได้มาเล่นๆนะพี่ ผมไม่ได้มาเล่นๆบอกเลย
พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ
พอพี่มา
พอพี่มาทั่ว ตัวก็โดได้ดีดำน้ำมันรู้จักปะ
ดำน้ำมันดำเกินไปพี่นี่ดำมหาสมุทรแปซิฟิกวะเนี่ย
ดำไม่ขึ้นโมโหเลย
ไอ้ดำดำนี่ที่เป็นเพลงใช่ปะ เพลงอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
ยางดำ
ยำยำเดบเบิล
เบ้า จู <laughs> ผมบอกเลยนะพี่ครั้งนี้ผมไม่ได้มาเล่นๆจริงๆอ่ะผมบอกแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกัน อุ้ย <laughs> อุ้ยทีมพี่ก็ไม่ได้มาเล่นๆนี่หว่าไอ้เหี้ยน่ากลัว ทีมน่ากลัว
อะไรอะคะ
ทีมนี้น่ากลัวจริงทีมน่ากลัวจริงกดออกกดออกกลัวกลัว
กู
กลัวเหลือเกิน กลัวจังเลย
แต่แค่มาเปิด
กลัวจังเลย กลัวจังเลยรู้แล้วปิดใครดี ปิดตอนนี้ เฮ้ยไม่ได้นี่หว่า ปิดคนนี้ไม่ได้
ยังติดนะครับ
ปิดนี่เลย เดี๋ยวเจอกันพี่เดี๋ยวเจอกันมากดเลยไม่รีรอไม่พูดพร่ำทำเพลงพี่เห็นประตูผมพี่ก็ต้องกลัว เพราะประตูผมอ่ะมันคือโอนันน่าไงพี่เพิ่งเซฟไปเพิ่งเซฟจุดโทษไป เริ่มแล้วเป็นฝ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของผมเป็นฝ่ายได้เคลียร์ก่อนนะ นี่ตักมาตักทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอ้อมเขาดิ เอาดิ เอา ฟาวเสยฟาวเสยโอ้โยนอย่างนี้โคโค เฮ้ยฟิโก้เปิดเอาดีโอนาน่าเซฟล้ำไปด้วยดิล้ำไปก่อนครับล้ำไปก่อน เขาเรียกว่า
เกมมันดูเลย
เช็คล้ำหน้าพี่
เกมมันดูเร็วๆอะ
เกมมันดูเร็วๆมันดูเร็วมาก
นี่มันแบกเลยอีก
เฮ้ย
ไม่อยากยิงอ่ะพี่ไม่ยิงอ่ะ
น่าอะไรไม่ยิงอะไรครับกองหลังผมมันเคลียร์ไว้
โอเค
เฮ้ย เอาดีเอาดี โอดีโอนาน่าไม่ซ้ำรอย เดี๋ยวโดนหมูมา โอ้โหฮาแลนด์ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมอัดคลิปกับพี่เขาไปแล้วแต่ทีนี้โปรแกรมแม่งมีปัญหาเฮียอัดคลิปหายบอกเลยว่าตาแบบตาเมื่อกี้นี่คือดูเดือดมากโอนาน่าเซฟจัดๆเลยใช่ไหมพี่
เกมยังไงของจะเป็น
โอ้โห เอาละฟิโก้ฟิโก้ฟิโก้ผมยาวอ้อ ปากกะโหอ้อ เฮ้ย เฮ้ยหม่งเข้าได้ไงอ่ะโอนาน่านอนเลยอ่ะเฮ้ยพี่โอนาน่าเจ็บเลยเมื่อกี้
เดียโก้ เดียโก้
บาดาโดนะ
เดียโก้
อาบาดาโดนะ
เดียโก้
อาบาดาโดนะ
ไอ้สมหน้ากับอะไรอ่ะ รู้จักประเทศอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
ชวาสเนเกอร์ด้วย
เติมไปลูกนี้
โอ้โห
เน้นๆโล่งๆโจงๆ
โอ้โหโอโจ้ด้วย ยอมอ่ะลูกนี้ต้องยอมอ่ะมาดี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 คือ เอาไม่เข้านะไม่เข้านะหมุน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 มีเวลาเยอะมีเวลาเยอะมีเวลาต้องนั่น
ทำอยู่
จ่าย โดแล้วก็ปึ้ง เฮ้ยไม่พุ่งเลยวะ โดไม่พุ่งเลยวะ เอาดิ ดิฟินิกซ์ลามผมบอกว่าแบบตามอ่ะตามสุดอ่ะตามเอาสุดอ่ะ คาร์ลอส
คัดแบ็กมาลูกนี้ เน้นๆเฮ้ย
อะไรอ่ะ เน้นข้างเสาอะพี่ไม่เอาดิอย่างนี้ไม่เอา
ว่าเข้ามาแล้วพี่เมื่อกี้
นิโควิลเลียมเปิดมานิโคพักมาแล้วอุ้ยนิโควิ่ง
เข้าหรือ
speed power เอา
วิ่งเมื่อกี้เหมือนเข้าครับ
เหมือน แต่ว่าโอนาน่าผมมัน ปาบังไว้ไง เอาจ่ายมานิโค
จะมีกองกลางบังอยู่
หมุนมาเธอแล้วก็ยิงโอ้โหจังหวะนี้เอานอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วง่วง
ง่วงง่วง
ง่วงหน้าประตูเขาด้วยเอ้าขาสั้นอีกฟินิกซ์น้ำผม วิ่งไล่เลยครับวิ่งไล่เลยครับ อะไรอะครับ
เอ้ามันไม่เล่นนะ
อะไรอะครับ โด โดไม่ถึงได้ไงวะ
เอาคืนไปให้ไหม
ขอบคุณครับ
วิลเลียมเรียก
ไม่จ่ายไม่จ่ายผมสูตรเดิมเล่นแต่สูตรเดิมๆ
เล่นเสียครับเล่นเสีย
ทำไมครับ
ชอบเลี้ยง
นี่ไงชอบเลี้ยงไง ตักมาแล้วก็
เล่นเท่
มุงวิธีโรนัลโญ่โอ้โหไอ้เหี้ย มัน หน้าเข้าแต่ไม่เข้า โหมาร์ติเนสโอ้โหแม่งจังหวะเล่นเยอะเฮ้ยจะดึงเกมดิอย่าดึงเกม
ซึ่งอะไรอ่ะ ก็พี่ไม่เข้ามาเยอะพี่ก็ต้องล่อดิ รู้จักปะเอาเหยื่อล่อปะ
เอาเหยื่อล่อปลาล่อปลาเหรอ วิ่งดิวิ่งดิอุ้ย อุ้ยมาดิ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 อะไรอ่ะพี่ ตักมาแล้วก็โดปุ้ง
เฮ้ย
ผีจับยัด สู้
อะไรสู้อะ
ฮะสู้สู้ซ่าซ่าดูดูดู สไลด์สไลด์เหรอ
ปัตตะกี้แล้วก็ปาตะกี้
มงไปดีผีจับยัดพี่บอกเลยว่าผมไม่ได้มาเล่นๆบอกแล้ว1-1 1-1 1-1ผู้สวัสดิ์
Potencia la dirección
เฮ้ย อ้าว 1-1ผู้สวัสดิ์ไปแล้วอ้าว
โดนเลยเรียกกูเล่นมาโดนเลย
มาเกมาเกมาเก กดมาฟิลิปดามแล้วดูดูดูลูกนี้ปึ๊บโอ้ยเกือบสอง
โอ้ยรีบๆกดเถอะชาย
เปิดมาโอ้โหเปิดติดอีก
Intuyó el envío y se la jugó.
โดนิโยโดนิโยโดนิโย เบคแฮมเฮ้ยเบคแฮมอย่าออก กระชากไปแล้วโอ้โหอ้อมหลังไม่อ้อมเอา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  เอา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 เฮ้ย เล่นใจเย็นเหรอครับเล่นใจเย็นเหรอครับเล่นใจเย็นเหรอครับไป นับ
Incansable en defensa.
นับสกอร์บอกให้นับสกอร์เนี่ยเตะอัดหน้าหลายรอบแล้วนะ ปึ๊บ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 คืนคืนคลิกคลิกแล้วก็เนี่ยนับเลยเฮ้ย บิคเคนบาวเวอร์มีประเด็นผมละ เอาลามสวยงาม สวยงามสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห ที่อีกลามผมชอบวิ่งอ้อมไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยติดเลี้ยงติดเลี้ยงเป็นเสียเหรอ อ้าว
ไม่
ถ้าเยอะนะเราอ่ะ ไปแล้วพี่โด เฮ้ย
เลย
เทนอเล็กซานเดอร์
Si se interpuso bien en la trayectoria.
เนี่ยก็เข้ามา ดิ
อันติดเลี้ยงติดเลี้ยง ติดเลี้ยงติดเลี้ยงเลี้ยงขนาดนี้นี่ไม่ไหวนะ โอ้โหใจลูกเลย
Lució demasiado
โอ้ย เลี้ยงอะไรนักหนานี่
ยังไม่ได้ไงพี่
แย่งไม่ได้พี่ โอ้โหความหนา ความหนาคือแตกต่างกันมาก โอ้โหเล่นอย่างนี้หัวเสียเลย เล่นอย่างนี้หัวเสียเลยครึ่งขนาดนี้โอ้ครึ่งแรกก็ดูเดือดนะครับผมยิง3เหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ของผมเข้ากรอบ1ของฝ่ายพี่ไอซ์เข้ากรอบ2นะครับฟาวคนละ1รอบแล้วล้ำหน้าพี่ไอซ์ล้ำไป1รอบแล้วครับผมมาต่อกันครึ่งหลังกันต่อ ยังไม่เปลี่ยนผมยังไม่เปลี่ยนนะ ผมบอกเลยผมจะยิงลูกเวอร์ๆให้เขาเห็นละ
El equipo llegó al empate con más empuje que fútbol,
บอกแล้วผมไม่ได้มาเล่นๆครั้งนี้ไม่ได้ มาเล่นๆ
pero no deja de ser válido. Igual tiene varias cosas para mejorar en el complemento.
เอาไป ก่อนเลยหนึ่งลูก
อย่าเล่นลูกสูตรดิ เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ไงเลยบอกอย่าเล่น อายเขาอายเขา อายเขาเอ้ย
วายจ้องจะไปเปิดมุมอย่างเดียวเลยนี่หว่า
อายเขา เล่นแต่ลูกเดิมๆ โยโหหนาโอ้โหเบียดไม่เข้าโอ้โห ต้องให้กองหลังมาช่วยพี่ แข็งกว่าเยอะ ใครวะดูแคนไรเหรอ
เฮ้ยเกี่ยวบอลได้ไงอ่ะ
เก่งไงพี่
เปล่าตัวเติมตัวเติม เปิดนี่น่ะแคบรออยู่น่ะ
โอ้โหตักมาอย่างนี้ ฟินิกราม
โอ้โห
โอ้โห
มาวิธี ชาติเอ้า อืม เกมนี้ตัวพี่เล่นไม่เข้าฟอร์มเลยวะ
ฟอร์มอะไรฟอร์มชันเหรอพี่ ไปแล้วนี่โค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 นี่ เฮ้ยอะไรวะโอ้ยอย่ามาชนยี่นี่โคมันบังอยู่แล้ว โอ้แล้วเปลี่ยนแกนอย่างนี้ มาเกะมาเกะมาเกะเฮ้ยเฮียเรียบร้อย
เกหลังหัก มาเกหลังหัก
หลังหักจริง ดูจังหวะดูมาเกะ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 เข้าปุ๊บหลังหักโอ้ตาย นี่อย่างนี้ตายเลยพี่อย่างนี้เล่นอย่างนี้
หลังหักจริงนะเนี่ยพี่
โอ้ยอกหลายวันอ่ะทายาก็ไม่หายอ่ะดู ปุ๊บนี่คือ
Creo que acá no se le puede atribuir
แทบ หน้าหงายอ่ะ
โยกไปแล้ว
ninguna responsabilidad al arquero.
ดูดิ
La colocación
โอ้ยอกหลาย
หงาย
fue
วัน
เนี่ย
perfecta.
มันต้องเล่นแบบใจเย็น
เราเล่นแบบใจเย็นนะ
แล้วเราเป็นรองเราต้องเล่นแบบใจเย็น
¿Quién otro podía hacer el gol?
มันก็เย็นเกิน ไป
Es el hombre que marca la diferencia.
เราจะไปเล่นใจร้อนไม่ได้หรอก เล่นเป็นแล้วดิเดี๋ยว
เล่นเป็นอะไรครับ ตอนจะเล่น
นำอยู่นะ
The attendance for this match was
อย่าลืมสกอร์
แล้วก็ยิงไปเลยโอ้โหขัดแข้งขัดขาจังวะทีมฝั่งนู้น
72,300.
โอ้พี่ กองหลังของพี่มันดีอ่ะดีกว่ากองหลังผมอ่ะ
ตอนนี้พี่เจอตัวใหม่ที่น่าเล่นเลย
ตัวไหน
อควาเรีย
โซคาเรียพี่จะไปเที่ยวสวนน้ำเหรอ
อันนั้นมันไอ้นี่
เราจะให้โอกาสเล่นจะให้โอกาสเล่น
Excelente anticipo.
แมว
เอาคิดไม่ออก เฮ้ย คืนไงคืนไปคืนไป
คืน
คืนไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา เอาไปเอา
เอาไป
ไม่เอาไม่เอา
ผมให้
เอาไม่เอา
เอาไม่เอาดิ
เล่นเล่นเลยปึ๊บ
โอ้ ไม่ดีไม่ดีโอนาน่าติดเซฟแล้วโอนาน่าติดเซฟแล้วติดคีย์แล้ว
เฮ้ย ซ้ายอ่ะ ไม่ชอบอ่ะพี่อาโนไม่ชอบแต่พี่ชอบมากอ่ะ
สับ อาโนชวาสเนเกอร์นะ คนเหล็กที่เรียกคนเหล็กอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยกูดูเนี่ยลูกอะไรวะเนี่ยพลิกหลังหักอยู่นั่นแหละ ยากครับ มันยากพี่
ไม่ต้องเข้าไปแย่งแต่มันก็เข้ามาหาเราอย่างเงี้ยแค่นี้
ให้ไงให้ไง
คืน
เอาไหนคืนนะต้องไม่เอาดิ
อันนี้แค่ไรเป็นตัวที่ยิงไก่ดีๆอ่ะ สุดจัดเลยนะ
สุดจริงสุดจริงตอนเนี้ยเก่งเก่งไปหมดแล้ว
เก่งทำไมล่ะน้องชาย ตายโลกอ่ะ
ไปแล้วไงพี่นี่ไง อุ้ย โดจับยัดอีกยิงปุ้มอุ้ยเกือบเข้า เกือบเข้าเป็นไงล่ะ หวาดเสียววิธี
ทันทีเลยนะ
จะโคครับ
Pudo haber alterado el curso del partido.
ปุ้ง เอ้าสวยงามดิ
ไว้
โอ้โหไม่แน่เลยไม่น่าฮาร์บอลเล่แบบเปิดเลย
มั่งดิพี่มั่งดิ
หมดแล้วหมดโควต้าพี่แล้ว บอกแค่นั้นว่าอย่าพลาด
อุ้ย จบ จบครับงี้จบ
จบเลยอย่างนี้จบเลยจบเลยเกมรับอย่างนี้จบเลย เฮ้ยพีกว่ะ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ชูด
ไอ้บ้าเอ้ยฉันโดนอีกแล้วเหรอเนี่ย
ดูดิดูดิเอาจะดูใกล้ใหม่
โอ้ยอย่างนี้ก็ตายเลยดิโอ้โอนาน่าผม แบบ
Parecía que estaba viva la pelota.
ยอมเลยอ่ะไซส์ ด้วยอ่ะ
Posible adivinar la trayectoria de ese disparo.
ไซส์ก้อยโอ้โห turn มาแล้วก็แบบ
Es todo mérito del jugador.
คาร์ลอสเข้าไม่ได้อ่ะ
Por la idea, por la ejecución. Un verdadero golazo.
มาดริดกับมาดริดเขาไม่เข้ากันครับ
อ๋อมาลีกับมาลีกับไม่เข้ากันชิบหายแล้วผมมีหนอนเหรอเนี่ยทีมผมมีหนอนเหรอเนี่ย จ่ายกันเองเอ้า
เอาเลยครับ
Ya se están yendo del estadio, eso lo dice todo.
คืนมาเมื่อกี้
ว่า
สไลด์เลยเฮ้ยยกขานี้ เบื่อเปิดวงอ่ะเลิกเปิดวงดี เลิกเปิดวงดี เอาฉันออก
พี่เลี้ยงสวยจะเปิดไปงั้นนั่นน่ะ
There will be 1 minute added time.
เข้าซ้ายด้วย
โอ้ย โอ้น่ากลัวนะลูกอย่างนี้น่ากลัวจัดเลยอ่ะ
ตรงไหนไม่เข้าเข้าซ้าย
โอ้โหแล้วก็โค้
นิดเดียวอ่ะ
งออกไปไกลเลยอ่ะไม่โค้งเข้าประตูเลยอ่ะ
ไม่ได้ปั่นโค้งกดมั่ว
โอ้โหโดนว่ะ แย่ละโอ้โหโดนไปแล้วครับสกอร์
โชว์บอล
3-1 ไอ้บ้าเอ้ย
สุดจัด
สุดจริงสุดจริง เอาเรื่องจัดโอ้ MVP ผมแย่เลยอะโดผมอะโดผมบอกแย่เลยอะ
กระสุนหมดตาตอนนี้
ฟิโก้มันโกงอะแน่จริงอย่าฟิโก้ลง ดิโอ้
Allowed in areas shown on this map.
อ้าวพี่มีตัวอื่นนะพี่ไม่ใช่ฟิโก้มิกจำแผนพี่ได้ปะ
จำได้
เอาไปเล่น
ได้
พี่จะบอกให้
เดี๋ยวปิดคลิปก่อนอัดปิดคลิปก่อนเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์
ตอนมิก
5 4 3 2 1โอ้ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการดวลตัวต่อตัวกับพี่ไอ โดนอีกแล้วว่ะโอ้เกมมัน
เหมือนเดิมด้วย
ไม่เต็มใจให้ผมอ่ะขนาดปรับหัวตั้งนะเนี่ย
หลุยส์ฟิโก้ปั่นก้อยของโค
โดนแซวอีกนานเลยครับคุณผู้ชมขอกำลังใจนะครับผมขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับถ้าใครไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
ฝากกดด้วยนะครับกด2ทีหรือ4ทีก็ได้นะครับ
กดทีเดียวนะครับผมไม่ต้องไปกดเยอะนะครับผมมันเยอะเกินไปกดทีเดียวก็พอแล้วนี่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งนะครับผม
2 ทีนะครับ
ทีเดียวนะครับผมเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงที่นี่แหละครับดึกละ เดี๋ยวขอไปพักผ่อนแล้วก็ไปรักษาหัวใจก่อนโหตี 1เนี่ยเพิ่งได้นอนพี่
โดนยำไปเยอะครับ
นอนไม่หลับแล้วเนี่ย เจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย Guess you wonder